สวัสดีครับ ผมโด ismylife นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะพยายามสอน Sea Dragon Nest นะครับในเวอร์ชัน patch 40 ให้ได้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้นะครับ แล้วก็ความถูกต้องเนี่ยอาจจะไม่เต็มร้อย ฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมพูดในคลิปเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ ผมก็จะพยายามสอนจากประสบการณ์ที่เพิ่งลงมาใหม่ครั้งนี้นะครับ คลิปเก่าผมเนี่ยผมสอนแย่มาก เพราะว่าตอนนั้น patch มันไปไกลแล้วนะครับ ผมก็เลยอยากจะทำคลิปใหม่ขึ้นมาเป็นคลิปนี้นะครับ ที่ผมไปลง Sea กัน week แรกนะครับ week แรกที่ลงกัน ผมลงทั้งหมด 6 รอบนะครับ แล้วก็ตายกันรัวๆนะครับ ก็เลยจะเอา trick ต่างๆ ที่ผมเจอแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ ในส่วนต่างๆเนี่ยจะมาอธิบายเป็นช็อตๆเป็น stage ของ Sea Dragon นะครับ เนื่องจากปัจจุบันที่ผมทำคลิปตอนนี้อยู่เนี่ยผมยังลงไม่ผ่านนะครับ ก็ผมลงผ่านแค่โกเลมไฟไป ผมก็จะสอนแค่ถึงโกเลมไฟนะครับ ก็สำหรับตัว บอสตัวถัดไปเนี่ยก็ในอนาคตถ้าเกิดผมลงผ่าน Sea แล้วก็อาจจะค่อยๆมาทำเก็บทีละตัวกันไปนะครับ ก็อาจจะเป็น part 2ต่อนะครับ คลิปนี้ก็ขอเป็น part แรก ก็เรามาเริ่มกันที่ stage แรกกันเลยดีกว่า โอเคสำหรับห้องแรกนะครับ คือห้องที่เราเพิ่งลงมาจากเรือเลยนะครับ มันจะมีป้อมปืนอยู่ทางขวามือจอนะครับ ตอนเริ่มมาถึงเนี่ยทุกคนรวมกัน buff ก่อนนะครับลง buff อะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ไป ทุกคนก็จะไปอยู่ในตรงป้อมปืนครับ ใน patch 40 นี้เนี่ยแนะนำให้ยิงก่อนนะครับ เพราะว่า เราจะลงไปตีกับมอนได้ยากครับ เพราะมอนพวกเนี้ยตีแรงมากนะครับ แท้งก็เอาไม่อยู่นะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยเล่นเป็นแท้งนะครับในคลิปนี้ มุมมองในคลิปอาจจะเป็นแท้งแต่ผมจะพยายามพูดให้ครบทุกมุมมองเท่าที่ผมจะสอนได้นะครับ ก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ เริ่มมาถึงนะครับ ด่านเนี่ย monster เนี่ยจะออกมาทั้งหมด 5 wave นะครับ ก็คือในแต่ละ wave เนี่ยพอ monster ออกมาปุ๊บเคลียร์ monster ไปทั้งหมดเสร็จ wave 2 wave ถัดไปนะครับ ก็จะโผล่มาใน wave แรกกับ wave 2เนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะครับ แท้งเนี่ยควรจะ provoke ให้ห่างจากเพื่อนที่อยู่ที่ป้อมปืนนะครับ คนที่อยู่ป้อมปืนเนี่ย คนที่ประจำตำแหน่งป้อมปืนใกล้กับ monster ที่สุดต้องระวังนะครับ มีโอกาสที่แท้งอ่ะจะ provoke หลุดได้เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ เป็นเรื่องธรรมดาที่แท้งอาจจะ provoke หลุดได้ แท้งเซียนๆหน่อยเขาจะ provoke ไม่หลุดกันนะครับ ก็แต่ก็เผื่อไว้บางทีมันเกิดข้อผิดพลาดจากการลงนะครับ แล้วการลงแต่ละครั้งเนี่ยในช่วงนี้ใช้บัตรใช่ไหมครับ มันเสียหายนะครับ ถ้าเกิดหลุดไปแล้วโดนตีทีเดียวตายเนี่ย ผมเคยโดนกันมาแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ระวังด้วยนะครับ ใครที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองบางมากๆเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ไปอยู่ป้อมปืนไกลๆจาก monster นะครับ เวลาเห็น monster หลุดมาก็ช่วยกันยิง ถ้ายิงกันไม่ทันก็กด ESC เพื่อออกจากป้อมปืนแล้วก็ช่วยกันเคลียร์มอนนะครับ สำหรับป้อมปืนก็เคลียร์นะครับ ก็คือช่วยกันยิงช่วยแทงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ wave แรกแทงเนี่ยก็จะ provoke มอนตามปกติกับ wave 2เนี่ย แทง ผมก็แนะนำนิดหน่อยนะครับ ก็คือในช่วง wave 1 wave 2เนี่ยพยายามหลบไปเรื่อยๆนะครับ พยายามจะเก็บ skill ที่เอาตัวรอดไว้นะครับ อย่าเพิ่งใช้หมดเนาะ ในช่วง2 wave แรก พอเริ่ม wave ที่ 3 นะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้สาย Warrior นะครับ จะเป็น Mercenary จะเป็นดาบได้หมดนะครับ มา Highlander นะครับ Highlander ให้ tank ใน wave 3นะครับ หลังจากที่ wave 3เราเคลียร์กันเสร็จ wave 3มันตีแรงมากนะครับแทงเนี่ยเอาอาจจะตายได้นะครับ ต้องระวังนะ แล้วพอเคลียร์ wave 3เสร็จเนี่ยพอมาถึง wave 4เนี่ย โดยที่ส่วนใหญ่เขาจะให้พระเนี่ยมาช่วยแทงแล้วนะครับ ก็คือมาช่วยปักเสา ulti ช่วย tank นะครับ tank ในช่วง wave นี้เนี่ยก็ใช้ทั้งโล่ใช้ทั้ง Stand of Fate ได้เต็มที่นะครับ หลังจากที่ดอง skill มาก็ใช้ให้หมดนะครับ เพื่อให้ตัวเองรอดนะครับ อย่าลืม provoke ให้แม่นๆด้วยนะครับ อย่าให้ monster หลุดเนาะถ้า monster หลุดก็รีบบอกเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ตรงป้อมปืนเนี่ย ก็อาจจะรีบโดดออกจากป้อมบางส่วนที่อยู่ใกล้ๆ monster อาจจะต้องโดดจากป้อมปืนเพื่อมาใช้ skill ขัดให้ monster มันล้มหรืออะไรเงี้ยครับไม่งั้นโดนตีตายเนาะพอ wave 5มาเสร็จเนี่ย wave 5 tank ห้ามโดนหวดเลยนะครับ wave 5นี่มีโอกาสโดนหวด3ทีตายนะครับ ต้องระวังมากๆนะ ก็ผมก็แนะนำว่าพอถึง wave 5ปุ๊บอวตารเลยนะครับอวตาร provoke แล้วก็ให้ทุกคนลุมยิงครับ ทุกคนคนที่ยิงอยู่ก็สามารถยิงแทงได้นะครับ เพราะว่าตอนอวตารเนี่ยแทงจะไม่รับ damage อะไรเลย เรายิงรัวๆแป๊บเดียวก็ผ่านนะครับสำหรับ stage แรกเนี่ย ด่านแรกไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ยลงครั้งแรกตาย stage นี้นะครับ ผมเล่นแทงเนี่ยตายเลยนะครับ เพราะว่าโดนมอนหวดไม่คิดว่ามันจะหวดแรงขนาดนี้นะครับ ตกใจนะครับทำตี้ล่มตั้งแต่ชั้นแรกนะครับ ก็เป็นการเตือนก่อนนะครับ ใครลงครั้งแรกใครจัดตี้ครั้งแรกเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าตายห้องแรกกันนะ ไปตายห้องอื่นกันดีกว่านะครับ มันคุ้มกว่าเยอะเลย สำหรับห้องแรกก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ห้องแรกเสร็จนะครับ ห้องต่อไปเนี่ยเราก็จะขึ้นเรือนะครับ เพื่อไป random ในด่านต่อไป ด่านต่อไปเนี่ยมันจะสุ่มมาทั้งหมด 2 ด่านนะครับ ก็คือผมจะเรียกกันด่านแรกก็คือด่านหลุมดูดนะครับ ด่านที่ 2 ก็คือ ด่านกดแท่นนะครับ กดเสา 2 ด่านเนี่ยจะสุ่มมาให้นะครับ เราอาจจะเจอด่านใดด่านหนึ่ง ถ้าเกิดผ่านด่านนี้เนี่ยก็จะเป็นด่านโกเลมไฟนะครับสำหรับ 2 ด่านนี้เนี่ย ผมจะเริ่มพูดถึงด่านหลุมดูดก่อนนะครับ หลุมดูดเนี่ย หลุมตรงกลางนะครับ จะเป็นหลุมพิษนะครับ ถ้าเกิดเราตกลงไปเนี่ย ก็ต้องให้เพื่อนวิ่งมาช่วยกดแท่นทั้งสองข้างตรงเสานะครับ กดแท่นเพื่อหลุดออกมาจาก หลุดออกมาจากหลุมได้นะครับ ก็ถ้าเกิดตกปุ๊บรีบตะโกนเรียกเพื่อนให้กดแท่นตรงนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับ ด่านนี้เนี่ยเราก็แค่เคลียร์ monster รอบๆ ไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายแล้วบอสก็จะออกมา ก็ระวังบอสด้วยนะครับ ระวังบอสเพราะบอสมันหวดแล้วมันทำให้เราล้มนะครับ ก็ให้ระวังตรง คล้ายๆกับบ่อน้ำพิษนะครับ มันจะมีคล้ายๆกับว่าแท่นระเบิดอยู่ พยายามอย่าไปอยู่ใกล้ตรงนั้นนะครับ พอ ด่านพอเราตีไปเรื่อยๆเนี่ยพอระยะเวลาผ่านมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยไอ้ตรงแท่นตรงพื้นเนี่ยมันจะระเบิดออกมานะครับมันอาจจะทำให้เรากลิ้งตกหลุมไปได้นะครับแล้วพิษเนี่ย ก็แรงนะครับ ตอนตกไปเนี่ยอาจจะไม่ถึงกับตายนะครับแต่ว่ามัน burn เรื่อยๆนะก็ไม่อยากให้เสี่ยงกันนะครับพยายาม ทำให้ตัวเองไม่ถูกหลุมดูดลงไปนะครับที่เหลือก็เราเคลียร์กันง่ายๆ stage นี้ค่อนข้างง่ายครับไม่มีอะไรยากเราก็แค่เคลียร์มอนไปทุก wave ทุก wave ทุก wave ไปเรื่อยๆ มอนจะออกมาเรื่อยๆนะครับจน stage สุดจน wave สุดท้ายเนี่ยบอสจะออกมาบอสก็จะออกมาหลายตัวนะครับเป็น golem เนาะ เป็น orc ตัวใหญ่ๆนะครับ ก็เคลียร์มันแล้วก็ผ่านง่ายๆนะครับด่านเนี่ยไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับแค่ระวังเรื่องหลุมแล้วก็พอตกหลุมไปเนี่ยก็กดแท่นด้วยนะครับที่จริงมันจะมีจะงอยตรงปากหลุมอยู่ส่วนอยู่ทางซ้ายมือของ minimap นะครับมันจะมีจะงอยตรงปากหลุมอยู่ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวไปวางถูกจุดเนี่ย มันจะไหลไม่ตกเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับมันจะไหลไม่ตกเลยสำหรับด่านนี้เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรต้องแนะนำเลยครับแค่ระวัง หลุมเฉยๆนะครับระวังทั้งหลุมแล้วก็ระวังแท่นระเบิดที่มันอยู่ที่พื้นนะครับพยายามอย่าอยู่ใกล้แค่นั้นนะครับสำหรับคนตัวลงบางเนี่ยอาจจะไปหลบอยู่ห่างๆก็ได้นะครับอาจอยู่หลบอยู่ตรงหลังเนินหลบอยู่ตรงหลังหินหลังโขดหินอะไรเงี้ยหลบไปได้นะครับก็ให้ ตัวทำ damage ก็วิ่งตีไปเรื่อยๆหรือเราจะเดินเวียนเป็นเข็มนาฬิกาก็แล้วแต่ตี้นะครับจะสะดวกเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเดินไปด้วยกันมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าพระเนี่ยสามารถดูแลได้นะสามารถฮิวได้แต่บางตี้ก็อาจจะใช้วิธีกระจายกันก็ได้นะพอลงเก่งๆแล้วเนี่ยด่านนี้มันจะ easy มากนะครับ จะตายกันยากเนาะยกเว้นตอนบอสออกมาแล้วเผลอโดนบอสหวดอ่ะบอสมันหวดแรงนะครับต้องระวังด้วยนะ อาจจะไม่ถึงทีเดียวตายแต่ว่ามันอาจจะทำให้ตีเราล่มได้นะครับก็คือเผลอเนาะด่านนี้แทบจะ ง่ายที่สุดแล้วนะครับไม่ยากนะก็ตอนลงครั้งแรกก็ช่วยกันระมัดระวังกันก็พอนะครับพอผ่านครั้งแรกครั้งที่2เนี่ยด่านนี้จะเป็นอะไรที่ easy มากๆฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลด่านนี้เนาะ โอเคครับ ต่อมานะครับคือด่าน กดเสานะครับกดเสาด่านเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ทั้งตี้เนี่ยตกลงกันก่อนนะครับวางแผนกันก่อนว่าใครจะอยู่เสาสีไหนประจำตำแหน่งนั้นไว้ก่อนนะครับก็คือคุยตั้งแต่ก่อนจะลงดันให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่าจะอยู่เสาไหน หรือว่าตอนที่ระหว่างกำลังจะขึ้นเรือมาด่านนี้เนี่ย เราไม่ต้องลุ้นนะครับก็คือวางแผนก่อนเลยว่าใครจะอยู่เสาไหนด่านนี้เนี่ยมันคือด่านที่เราต้องกดเสาให้ตรงกับตามสีที่ monster นั้นออกมานะครับอย่างเช่น monster ตัวแรกที่ออกมาเนี่ยเป็นสีแดงนะครับเราก็ต้องกดสีแดงก่อนนะครับตัวที่2เป็นสีฟ้ากดสีฟ้า ตัวที่3เป็นสีเขียวกดสีเขียวตัวที่4เป็นสีขาวก็กดสีขาวฉะนั้นแล้วดูสีที่ตัว monster นะครับแล้วก็ พอ พอ monster มันออกมาครบเสร็จเนี่ยเสา มันจะขึ้นทำงานนะครับมันจะประกาศขึ้นทำงานให้เรากดสีตามที่ monster นั้นออกมานะครับถ้าเกิดเรากดไม่ทันเนี่ย เราจะถูก debuff นะครับเราจะถูก buff ลดสถานะต่างๆนะครับแล้วไอ้ buff ลดสถานะเนี่ย มันจะมีทั้ง ทำให้ cooldown เรา นานขึ้นนะครับแล้วก็มีลดพลังโจมตีของเราทั้งตี้นะครับแล้วก็อย่างแย่ที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น wave ที่3ใน wave สุดท้ายผมไม่มั่นใจว่า wave สุดท้ายไหมหรือว่าระหว่าง wave ก็เป็นนะครับก็คือ จะติดสถานะทำให้ตีเพื่อนได้นะครับก็คือเราจะติดสถานะตีกันเองได้ ถ้าเกิดว่าติดสถานะนี้แล้วเนี่ยติด debuff นี้แล้วเนี่ยไปเผลอตีเพื่อนตัวเองอาจจะโดนไม่กี่ทีก็ตายนะครับฉะนั้นแล้วถ้าติด buff ตีกันเองเนี่ยให้หยุดตีก่อนนะครับให้หยุดตีจนกว่า buff จะหาย และเราก็ตี monster ต่อนะครับด่านนี้เนี่ยแค่เคลียร์ monster ที่โผล่มาทั้งหมดก็ผ่านแล้วนะครับด่านนี้ก็ไม่ยากแต่มันจะยากตรงเราจะกดเสายังไง ให้ถูกต้องนะครับก็คือทันทีที่ monster ออกมาเราก็ต้องพูดแล้วว่าโอเคสีขาวออกมานะสีขาว1แดง2เขียว3อะไรเงี้ยเรา ก็คุยกันไปปาร์ตี้ให้เรียบร้อยนะครับว่า wave เนี่ยมาเรียงตามนี้นะ และคนที่ประจำเสาต่างๆนะครับ จะกดเรียงตามที่ monster ออกมานะครับสีขาวมาก่อน คนที่อยู่เสาสีขาวต้องกดก่อนนะครับและต้องกดเรียงห้ามกดพลาดนะครับถ้ากดพลาดก็โดนนะครับถ้ากดถูกต้องมันก็จะผ่านนะครับอันนี้ ตัวด่านเนี่ยไม่ยากแต่จะให้กดแท่นเนี่ยมันยากมากนะครับเพราะว่า มันต้องให้ทัน <laughs> มันคือตัวด่านเนี่ยต่อให้เราพลาดเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ถึงกับตายเนาะเราก็สามารถสู้กับมอนได้แต่ถ้าเกิดกดให้ถูกเนี่ยเราจะไม่โดน debuff นะครับมันทำให้ลงง่ายขึ้นก็สำหรับที่ผมนะครับจะใช้วิธีคนที่กดเสาเนี่ย เวลากดเสาเนี่ยจะให้คนที่กดเสาพูดอย่างเดียวนะครับ ก็ อย่างผมสมมติว่าผมเป็นคนกดเสาสีขาวเนี่ยบอกว่าขาวกดแล้ว เสาต่อไปก็แดงกดแล้วอะไรเงี้ยครับพยายามให้คนที่กดเสาเนี่ย พูดส่งกันให้ชัดนะครับ เพราะว่าคนกดถัดไปอ่ะ ต้องกดให้ทันไม่อย่างนั้นเนี่ยคือเวลามันน้อยมากนะครับฉะนั้นแล้วแต่ปาร์ตี้จะวางแผนกันนะครับอันเนี้ยไม่ได้ fix และกดพลาดก็ไม่เป็นไรไม่ถึงกับตายนะครับฉะนั้นระดับนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ท้าทายแล้วก็ฝึกความสามัคคีในปาร์ตี้ เริ่มต้นก่อนนะครับอันเนี้ยด่านเนี้ยยังไม่ยากนะครับ
โอเค
ลี
ฟ้า
น้ำเงินหนึ่งน้ำเงินหนึ่ง
ฟ้าค่ะฟ้าหนึ่ง
ฟ้าหนึ่งอ่ะ
ฟ้าแดงครับ
ฟ้าแดง
แดง
แดงสองแดงสอง
เขียว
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 สาม
แล้วก็ขาว
ขาวหมดเลย
โอเคฟ้ากดฟ้ากดแล้ว
แดงกดแดงกด
เขียวกด
ขาวกดโอเค
perfect
Perfect perfect
ก็แค่นี้
แล้วอีก
มีอะไรยาก
เหลืออีกไหมครับพี่น่าจะเหลืออีก
แล้วอีก wave หนึ่ง
เขียวก่อน
เขียวก่อน
เขียวหนึ่ง
เขียวหนึ่ง เขียวแล้วก็ฟ้า
เขียวฟ้าแดงแล้วก็ขาว
เขียวฟ้าเนี่ย
เขียวฟ้าแดง
เขียวฟ้าแดง
อุ้ย
เขียวกด
เขียวกด
ฟ้ากด
แดงกดแดงกด
ขาวกด
ขาวโอเค
สวยงาม โอเคสำหรับด่านนี้เนี่ยมันจะมีรายละเอียดต่างๆ buff ต่างๆที่ผมพูดไปในตอนแรกเนี่ยอาจจะข้อมูลไม่ครบถ้วน หรือว่าในช่วง stage ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นด่านแรกหรือไม่ก็ด่านหลุมดูดนะครับรวมถึงด่านนี้อาจจะไม่ครบถ้วนยังไงผมต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้คือ เซตแรกของด่าน Sea Dragon นะครับที่เรียกว่าเรียบง่ายนะครับไม่ยากสำหรับ3ด่านที่ผมอธิบายมา แน่นอนต่อไปคือโกเลมไฟนะครับ โอเคมาถึง stage สุดท้ายของคลิปนี้นะครับตอนนี้ที่ผมผ่านด่านนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ด่านหลังจากนี้เนี่ยผมยังไม่ผ่านกันนะครับผมก็เลยสอนได้แค่นี้นะครับและสิ่งที่ผมสอนเนี่ยผมย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดข้อผิดพลาดหรือไม่ครบถ้วนยังไงเนี่ยผมขออภัยด้วยนะครับผมพยายามทำคลิปสอนเพื่อให้ สมาชิกกิลด์เนี่ยมาดูคลิปนี้แล้วเข้าใจง่ายๆนะครับผมก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะครับโอเคสำหรับด่านนี้นะครับด่านโกเลมไฟนะครับโกเลมลาวาตัวเนี้ยอย่างแรกที่ต้องนัดกันในปาร์ตี้ก่อนเลยก็คือ ตำแหน่งแท่นยืนนะครับตำแหน่งแท่นยืนเนี่ยจะเรียงผมจะเรียงเลขง่ายๆนะครับที่จริงจะเรียงเลขนาฬิกาก็ได้หรือว่าบางตี้เนี่ยจะใช้วิธีเรียงเลขด้วยวิธีอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับของผมใช้วิธีเรียงเลขแบบง่ายๆก็คือเรียงจาก ตรงบนสุดเนี่ยเป็น1 2 3 4เรียงมาทางขวาตามมาเรื่อยๆนะครับจนถึงแท่นที่8แท่นตรงนี้เนี่ยควรจะนัดกันตั้งแต่แรกตั้งแต่ลง Sea Dragon นะครับว่าใครยืนอยู่ตำแหน่งไหน อย่างเช่นตอนนี้ผมเป็นแท้งนะครับผมจะยืนตำแหน่งเลข1เลข2เลข2ก็คือคนถัดไปนะครับผมก็จะให้พระยืนนะครับหลังจากนั้นก็เรียงยาวไปเลยครับแล้วแต่ตำแหน่งที่ ทุกคนจะสะดวกเรียงกันนะครับวิธีง่ายๆนะครับก็คือ พยายามมันจะมีรูปบวกอยู่นะครับหรือว่าจะกดตัว page up page up page down ได้นะครับสามารถ กดซูมได้นะข้างๆ minimap แผนที่เนี่ยมันจะมีรูปบวกรูปลบอยู่เรากดบวกเข้ามาเพื่อซูมใน map ให้เห็นนะครับตอนลงเนี่ย พยายามยืนที่แท่นประจำตำแหน่งตัวเอง จำให้ได้นะครับระหว่างที่เราสู้กับ monster เนี่ยเราอาจจะจำสู้กับบอสเนี่ยอาจจะจำไม่ได้ว่าเรายืนแท่นไหนมันจะทำให้เราสับสนมากนะครับฉะนั้นแล้ว ผมใช้วิธีจำเพื่อนข้างๆนะครับ จำเพื่อนข้างๆเป็นหลักนะครับอย่างผมเลข1นะครับ ผมเนี่ยตั้งให้เลข1เป็นตัวผมเองนะครับส่วนเลข2เนี่ยเป็นพระเจเมนะครับส่วนเลข8เนี่ย ก็คือเป็นปาล์มนะครับเป็น สายกาลีผมก็จะจำแล้วว่าโอเคข้างๆผมเลข8กับข้างๆผมเลข2เนี่ยเป็นใครผมจะจำเพื่อน2คนนี้ไว้เวลาฉุกละหุกจริงๆอ่ะผมก็จะหาเพื่อน2คนนี้ไว้ก่อน ประมาณนี้นะครับสำหรับสายอื่นตำแหน่งอื่นเนี่ย ก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันแต่ผมอยากให้จำเลขตัวเองให้แม่น จำตำแหน่งตัวเองให้เป๊ะนะครับและห้ามเปลี่ยนตำแหน่งผมแนะนำว่าอย่าเปลี่ยนตำแหน่งนะครับมันเปลี่ยนตำแหน่งกันได้นะมันเปลี่ยนการโดดกันได้ถ้าเกิดมีคนตายในปาร์ตี้เนี่ยเราไปยืนแท่นเพื่อนได้ไม่มีปัญหาแต่เวลาตอนลงจริงๆตอนฝึกจริงๆเนี่ยพยายามอย่าเปลี่ยนนะครับ เอาล็อกตามนั้นซ้อมกับตี้ไหนก็ล็อกตามนั้นนะครับเราจะไม่ลืมเนาะ โอเคสำหรับตอนเริ่มต้นของ ก่อนจะสู้กับโกเลมเนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมพร้อมตรงนี้ให้เรียบร้อยกันก่อนถึงจะสามารถลุยกับมันได้นะครับ ในโกเลมไฟเนี่ยผมจะพยายามอธิบายตามเทคนิคที่ปาร์ตี้ผมใช้นะครับ สำหรับปาร์ตี้อื่นหรือคนที่ดูคลิปคนอื่นๆเนี่ยสามารถไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับปาร์ตี้ตัวเองได้นะครับนี่ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับเป็นแค่วิธีที่ตี้ผมใช้กันเป็นประจำเฉยๆนะครับ สำหรับโกเลมไฟนะครับเนื่องจากว่าผมเป็นแท้งนะครับผมจะอธิบายในส่วนของแท้งเยอะนิดนึงแล้วก็จะพยายามไม่ลืมสาย damage นะครับ หลังจากที่เรา จัดการเรื่องตำแหน่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาเริ่มมาถึงเนี่ยเราอย่าเพิ่งตี monster นะครับอย่าเพิ่งตีบอสก็ให้แท้งเนี่ย ตีแล้วก็ provoke อะไรให้เรียบร้อยก่อนครับให้มันหาแทงให้เรียบร้อยก่อนและทีเนี้ยของผมจะใช้เทคนิค หลบหลังเสาตัวเองนะครับ แท่นของตัวเองของแท้งเนี่ยจะเป็นแท่นที่ผมอ่ะ provoke ให้มันชนตรงแท่นนี้มันสะดวกต่อการ มันสะดวกต่อการเล่นมากนะครับก็คือเวลาบอสใช้ skill ต่างๆเนี่ย คนที่อยู่ด้านหลังเนี่ย จะรู้สึกปลอดภัยนะครับคนที่อยู่ด้านหลังบอสเนี่ยจะปลอดภัยกว่าถ้าจะมาอยู่ด้านหน้านะครับฉะนั้นแล้วแท้งเนี่ยก็จะ provoke หันไปหาแท้งคนเดียวเนาะแล้วผมก็จะใช้วิธีแท่นของแท้งเนี่ยแหละผมจะได้ไม่ลืมแท่นของตัวเองด้วยนะครับนั่นคือของแท้งเนาะส่วนคนอื่นๆเนี่ย พยายาม ในช่วงครั้งแรกที่เริ่มลงปุ๊บเนี่ยให้ระวังเรื่องของ ขึ้นแท่นลาวานะครับขึ้นแท่นลาวาที่ผมให้จำตั้งแต่ตอนต้นครับว่าให้ทุกคนเนี่ยมีประจำตำแหน่งแท่นทันทีที่มันประกาศ skill ลาวาเนี่ยให้ทุกคนขึ้นแท่นของตัวเองให้ถูกต้องนะครับตามที่ตกลงกันไว้ห้ามขึ้นซ้ำนะครับขึ้นซ้ำมันจะระเบิดตายทั้งตี้นะครับฉะนั้นแล้วด่านนี้เนี่ยเป็นด่านวัดความสามัคคีกันของ Sea Dragon นะครับ พอมันขึ้นนับถอยหลัง5วิเนี่ยทุกคนต้องประจำแท่นของตัวเองนะครับห้ามซ้ำกับเพื่อนผมย้ำนะครับ ห้ามซ้ำกับเพื่อนไม่งั้นตายทั้งตี้นะ ทีเนี้ยพอมันหมดเวลาเสร็จให้รีบลงมานะครับเดี๋ยวอาจจะโดน damage ได้นะครับรีบลงเนาะ ในช่วงที่หลังจากที่เราลงจากแท่นมาเสร็จเนี่ยเป็นช่วงที่เราสามารถทำ damage บอสได้ดีที่สุดนะครับก็คือบอสเนี่ยมันจะไม่ ให้เราขึ้นแท่นในเร็วๆนะครับมันจะมีระยะเวลาอยู่ซึ่งก็ประมาณ30วินะครับหรือประมาณสัก28วิก็ถือว่า เป็นช่วงที่ทุกคนต้องเตรียมตัวจะขึ้นแท่นแล้วนะครับก็ในปาร์ตี้เนี่ยจะแบ่งกันก็ได้นะครับว่าใครจะเป็นคนจำเวลานะครับบางคนใช้ skill ในการจำเวลานะครับอย่างเช่น skill บาง skill ที่มัน cooldown ประมาณ25วิหรือ20วิ ก็ใช้ skill นั้นลงมาจากแท่นปุ๊บตีบอสปุ๊บก็ใช้ skill นั้นแล้วก็จำ skill นั้นไว้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวเนาะจำ skill นั้นไว้ว่า skill นั้นอ่ะมัน cooldown 25วินะถ้า skill นี้เต็มเมื่อไหร่เนี่ยก็รีบบอกเพื่อนทุกคนว่าเฮ้ยมันใกล้ถึงเวลาที่บอสจะใช้ skill แล้วนะ ทุกคนต้องเตรียมประจำแท่นนะประมาณนั้นนะครับหลัง ในช่วงแรกเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่นะครับบอสเนี่ยจะใช้ skill ส่วนใหญ่เนี่ยใส่แท้ง ซึ่ง skill ที่ทำ damage กับทั้งตี้เนี่ยจะมีระเบิดไฟนะครับไอ้ระเบิดไฟตรงเนี้ยคนที่อยู่ห่างจากบอสก็อาจจะโดนนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปเล่นเป็นสาย damage ที่อยู่ด้านหลังมากแต่ที่ผมเห็นเนี่ยส่วนใหญ่คนที่อยู่ใกล้บอสเนี่ยจะไม่โดน damage นะครับคนที่อยู่ห่างจากบอสออกไประยะหนึ่งเนี่ยหรือห่างมากๆเนี่ยอาจจะโดน damage ได้โดน damage ไฟแถมโดน burn ด้วยนะครับอันนั้นต้องระวังเนาะ พยายาม ในช่วงหลอดแรกเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะครับยังไม่มีอะไรที่เป็นพิเศษทำให้ปาร์ตี้ต้องปวดหัวขอแค่รู้เวลาที่บอสจะใช้ skill ลาวาทั้ง map นะครับที่เราต้องขึ้นแท่นกันเนี่ยเราเป็นห่วงเรื่องนั้นนะครับ สำหรับตำแหน่งพระนะครับก็สำคัญตรงที่เสาลบ buff นะครับคือถ้าเพื่อนติดไฟเนี่ยเราต้องปักเสาลบ buff ไม่งั้นเนี่ยเพื่อนคนนั้นอาจจะโดน burn จนตายนะครับต้องระวังตรงนั้นเนาะแล้วก็พยายาม อย่าโดนบอสโจมตีหรือว่าอย่าไปยืนแถวแทงนะครับเพราะว่าแทงเนี่ยเขาจะ provoke แล้วก็รับ damage ทุกอย่าง พระเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าแทงไม่ได้ขอร้องเนี่ยไม่ต้องรีบปักเสาลบ buff ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าแทงโดนไฟอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเพราะว่าแทงก็มี heal ของตัวเองแล้วประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวแทงเองเนี่ยระวังเลือก skill Stand of Fate อย่างเด็ดขาดเลยนะครับมันมีเทคนิคต่างๆในการใช้ Stand of Fate ของแบบด่านนี้แต่ว่าที่ต้องระวังคือถ้าเราใช้ skill นี้เนี่ยถ้าเรากดกระโดดเนี่ยมันจะเป็นการตั้งโล่และทำให้เราไม่สามารถกดกระโดดขึ้นแท่นได้ตายทั้งตี้นะครับต้องระวังนะผมโดนมาแล้วนะครับ Stand of Fate ก็ระวังด้วยผมจะใช้วิธีย้าย Stand of Fate ไปอยู่ในช่อง skill ที่ห่างไกลที่สุดเท่าที่เราห่างไกลได้นะครับบางคนโยนออกไปเลยนะครับสำหรับตอนเจอโกเลมไฟ สำหรับเทคนิคแทงเล็กน้อยก็ถ้าเกิดใครเล่นแทงเนี่ยอยากจะใช้ Stand of Fate เนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าสู้กับบอสแล้วมันหงุดหงิดนะครับผมก็แนะนำว่าหลังจากลงแท่นไฟเสร็จเนี่ยก็กดใช้ Stand of Fate ไปเลยนะครับนั่นแหละครับแทงก็สามารถเป็นคนนับเวลาได้โดยดูจาก skill Stand of Fate ของเราได้เหมือนกันแต่ผมไม่เสี่ยงนะครับ สำหรับแทงที่เสี่ยงๆแล้วเนี่ยเขาจะใช้กันได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่เสี่ยงผมไม่ใช้ Stand of Fate เลยเพื่อความปลอดภัยของปาร์ตี้นะครับ <laughs> ประมาณนี้ ในช่วง2หลอดแรกเนี่ยบอสยังไม่เท่าไหร่นะครับเราก็สามารถทำ damage ตอนที่เราลงจากแท่นไฟช่วงที่ลงจากแท่นไฟเนี่ยเป็นช่วงที่เราทำ damage กันได้เยอะเพราะว่าบอสเนี่ยไม่งองแงนะครับบอสจะใช้ skill แบบปาไฟอะไรอย่างเงี้ย ปาไฟกระแทกเฉยๆปรับตบมืออะไรเงี้ยยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่พอบอสเข้าสู่ช่วง2หลอดสุดท้ายนะครับพอเป็นเลข2เมื่อไหร่เนี่ยหรือก่อนจะถึงเลข2เนี่ย ท้ายๆเลข3เนี่ยบอสจะเริ่มใช้ท่าแปลกๆทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าไถ ท่าโดยเฉพาะท่าไถเนี่ย ท่าไถที่ผมแนะนำแทงว่าแทงอ่ะอยู่หลังเสาของตัวเองไว้นะครับมันจะสะดวกต่อท่าไถเนาะ ซึ่งไอ้ท่าไถเนี่ย ต้องระวังนะครับผมในคลิปเนี่ยผมจะโชว์ให้ดูว่ามันต้องระวังยังไงท่าไถถ้าเกิดใช้เทคนิคผมก็คือใช้เสาบังไว้เนี่ย ระวังนะครับตอนที่มันเป็นลาวาตอนที่ทุกคนขึ้นแท่นน่ะ ท่าไถนั้นถ้ามันใช้ลาวาตอนพร้อมกับท่าไถเนี่ยมันจะเกิดอาการบั๊กนะครับเราจะเห็นบอสเนี่ยอยู่นิ่งๆแล้วแต่ที่จริงอ่ะมันยังไถอยู่นะครับแทงขึ้นไปข้างบนแท่นก็จะโดนไถตกลงมาได้นะครับต้องระวังนะครับผมอ่ะโดนในคลิปแต่ว่าผมยังกลิ้งกลับมาที่เดิมได้ซึ่งตอนหลังอ่ะผมก็คิดออกว่าเราจะแก้ยังไงทำไงให้ไม่โดนบั๊กนะครับซึ่งผมก็คิดต่างๆนานาว่าพยายามไม่ให้มัน ไถแท่นซึ่งมันไม่ work นะครับผมแนะนำว่าให้มันไถแท่นเหมือนเดิมนั่นแหละมันปลอดภัยต่อปาร์ตี้ที่สุดวิธีแก้ก็คือเก็บบล็อกไว้นะครับ การเก็บบล็อกไว้แล้วก็พอตอนที่บอสอ่ะมันไถนะครับ ให้แท้งอ่ะกดใช้ skill block แล้วขึ้นแท่นนะครับ เราเนี่ยจะโดนชนบนแท่นและเราก็ไม่ล้มนะครับเพราะมันติดบล็อกอันนั้นก็เป็นวิธีที่เป็นเทคนิคที่ช่วงหลังผมใช้ผมใช้แล้วนะครับก็คือง่ายมากครับผมยอมเสี่ยงแท้งต้องยอมเสี่ยงนะครับ ยอมเสี่ยงให้มัน bug แล้วเราก็ไปบล็อกบนแท่นแทนฉะนั้นแล้วตอนอยู่บนพื้นเนี่ยเราอาจจะเก็บ skill block ไว้นะครับก็อันนี้เป็นเทคนิคของผมเนาะหรือจะไปใช้ stand phase บนแท่นก็ได้นะครับสำหรับใครที่เซียนๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็สำหรับแทง ส่วนสำหรับคนอื่นๆเนี่ย พอเริ่ม stage ที่มันเริ่มไถเนี่ยคือท่าไถเนี่ยมันจะปล่อยไฟออกมาด้วย ไอ้ปล่อยไฟตามทางออกมาด้วยเนี่ยมันจะเป็นท่าที่อันตรายมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ข้างๆบอสเราต้องหลบอยู่หลังบอสจริงๆเนี่ยถึงจะปลอดภัยนะครับเวลามันไถทีนึงเนี่ยทางไฟมันจะออกมือซ้ายมือขวาของมันด้วยนะครับมันอันตรายมากๆแล้วมัน burn แรงมากๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าแท้งเนี่ย provoke ไม่ดี ก็ทั้งตีก็จะโดน burn บ่อยมากนะครับนี่คือประเด็นหลักของ ตัวบอสโกเลมลาวาตัวนี้นะครับก็คือถ้าเกิด tank provoke ได้ดีๆเนี่ยเพื่อนก็จะทำ damage ได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็น เทคนิคของตี้ผมเนี่ยในช่วง2หลอดสุดท้ายเนี่ยเราจะทำ damage ได้ยากขึ้นในจังหวะที่มันไถอาจจะเป็นจังหวะที่ ดีนะตอนที่มันไถติดแท่นนะถ้าเกิดแทงลากดีๆเนี่ยพอมันไถติดแท่นเนี่ยเราก็สามารถยัด damage ได้ แล้วก็เนื่องจากว่าตอนลงซีเนี่ยผมมี mage น้ำแข็งด้วยนะครับที่เอา ulti น้ำแข็งมาเนี่ยเราอาจจะรวมยัดเป็น wave wave ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละปาร์ตี้นะอาจจะเป็นเทคนิคแต่ละปาร์ตี้ที่จะเจาะเกาะจะ จะเจาะเกราะจะทำ damage อะไรเงี้ย ดู skill บอส ว่าพยายาม ยัดทุกอย่าง ใส่บอสหลังจากที่เรารู้สึกปลอดภัยนะครับโดยที่ตี้ผมเนี่ยจะใช้วิธีลงจากแท่นก่อนแล้วเรามาเริ่มยัดแต่ก่อนจะยัดเนี่ยต้องดู skill บอสดีๆนะครับแล้วแทงก็พยายาม provoke อย่าหลุดนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับในช่วงหลอด2หลอดสุดในช่วงหลอดสุดท้ายเนี่ยมันจะมี skill ที่ ดีดนิ้วที่แรงมากๆนะครับแล้วก็มันจะมี skill อาจจะมีทีดี skill hit เดียวตายนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย ผมอ่ะยังหาวิธีที่หลบ 100% ไม่ได้นะครับสำหรับแทงเนาะอาจจะตอนที่มันระเบิดเนี่ยก็แทงเนี่ยต้องสังเกตดีๆแล้วไปหลบอยู่หลังบอสอยู่ภายในเสี้ยววินาทีเนี่ยตรงนั้นก็ แล้วแต่ปาร์ตี้จะสะดวกนะครับแล้วแต่ประสบการณ์ของแทงด้วยแต่สำหรับตีผมแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยโดน skill นั้นเท่าไหร่นะครับ ก็เราก็ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยแทงก็ poke ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเห็นท่าไม่ดีหรือว่าถ้ามันไม่ใช่ท่าไถเนี่ยพอบอสมัน action แปลกๆเนี่ยแทงอาจจะโฉบไปข้างหลังบอสเพื่อหลบ skill บาง skill ของบอสได้นะครับแต่ก็พยายามรีบกลับมาที่เดิมนะครับเพื่อที่จะ provoke ให้บอสเนี่ยมันหันหลังให้คนปาร์ตี้ตลอดเวลานะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับโกเลมลาวา เทคนิคต่างๆที่ผมบอกไปในคลิปนี้เนี่ย มันจะเป็นเทคนิคที่ ตีผมค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการลงทั้งหมด6ครั้งนะครับ6ครั้งในวันเดียวนะครับ เพราะว่ากิวผมลงได้เท่านี้นะครับเนื่องจากเวลาไม่ตรงกันแล้วก็ เราไม่ได้ มีเวลาที่ได้ซ้อมกันเยอะเท่าไหร่นะครับเรามีเวลาแค่วันเดียวเราลงจัดเต็ม ทีเดียวนะครับและบัตรก็มีกันแค่นี้ด้วยนะครับไม่ได้เตรียมบัตรกันเยอะก็เลยทำให้ ไม่ได้มีเทคนิคอะไรที่มันดีกว่านี้นะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมก็อยากจะใช้ในอนาคตด้วยถ้าเกิดว่า มันมีการ รีหรือว่ามีการเซิร์ฟใหม่หรืออะไรเนี่ยสามารถกลับมาดูคลิปนี้คลิปของตัวเองได้นะครับผมรู้สึกแย่กับคลิปที่ตัวเองทำไว้เมื่อ10กว่าปีที่แล้วนะครับประมาณ 7-8 ปีที่แล้วที่ตัวเองทำไว้แบบ ชุยๆนะครับเพราะคิดว่าคงจะไม่มีการ ทำ <laughs> มันคงจะไม่มีการมารีเมคแล้วมั้งมันคงจะไม่มีการมาลง Sea Dragon กันใหม่แล้วมั้งเพราะมันไปไกลแล้วนะครับแผน50 60อะไรเงี้ยก็คงจะไม่มีใครมาลง Sea ที่มันยากๆอะไรแบบนี้อีกแล้วผมก็เลยไม่ได้ทำแบบละเอียดไว้แต่วันเนี้ยไหนๆเราก็มีโอกาสแล้วนะครับแล้วก็ เพื่อนๆในปาร์ตี้ทุกคนก็ happy กับการลงนะครับก็คือมันสนุกมากอ่ะมันกลับมาสนุกกันอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยทำคลิปนี้ให้มันละเอียดมากขึ้นสำหรับให้คนในกิลด์ดูนะครับแต่ก็อยากจะมาแชร์สาธารณะด้วยแน่นอนว่าที่ผมพูดไปทั้งคลิปเนี่ย มันเป็นคลิปสอนลงก็จริงนะครับแต่มันมีข้อผิดพลาดแล้วก็รายละเอียด skill ที่ผมไม่ได้บอกไปอีกเยอะมากนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าบอกไม่ครบผมอะ บอกเท่าที่ผมจำได้จริงๆนะครับ วันนี้นะครับผมก็ ครบแล้วนะครับสำหรับการอธิบายด้านต่างๆจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ ดีใจมากครับที่คนดูถึงตอนนี้ถ้าเกิดว่าตีผมผ่านเนี่ยก็อาจจะมี part 2ออกมานะครับแต่ไม่รู้ว่า part 2เนี่ยจะออกมาเมื่อไหร่นะครับก็อยากจะให้ไปถึง C เลยเท่าที่เป็นไปได้นะแต่ตีผมตอนเนี้ย ยังผ่านแค่นี้อยู่นะครับผ่านแค่โกเลมไฟยังไม่ผ่านหมาเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า บาดหมดกันก่อนแล้วเราก็ตายกันก่อนแล้วนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็ ในอนาคตนะครับอาจจะอีกกี่ปีก็ไม่รู้แหละใครที่ย้อนกลับมาดูคลิปนี้ผมก็ ขอขอบคุณนะครับที่มาดูคลิปนี้ แล้วก็สวัสดีตัวเองด้วยนะครับที่มาดูคลิปนี้ครับเพราะว่าผมก็ไปย้อนดูตัวเองคลิปตัวเองเมื่อ8ปีที่แล้วนะครับก็ได้แต่กุมหัวนะครับว่า ทำอะไรลงไปนะเราจะทำให้มันดีตั้งแต่แรกนะครับไม่น่าทำแบบชุ่ยๆนะครับก็มาโทษตัวเองเมื่อ8ปีที่แล้วนะครับแล้วก็มา แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดนะครับก็คือคลิปนี้นั่นเองวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ จะให้มี part 2ก็ช่วยเชียร์ให้ตีผมผ่านด้วยนะครับ
โอเค
อีกแล้วเหรอชิปแย่แล้ว
มันติดกำแพงโดไหวปะ
ขอต้าก็ได้โดทำไมรอด
Stand of Fate ไป
แล้วนะ
งานเข้า
เตรียมตัวนะคะ
จะรอดปะวะ
ชิบหายแล้ว
รอดปะวะ
อุ้ยโอ้โหโดนผลักก่อน
โอ้โห
ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง
ยังครับ
ทันไหมโด
3 2 1
โอ้ยผมเกือบตาย
โอ้โห
มาก่อน
อุ้ยเอ้า
อ้าว
ผมอ่าน
โดขึ้นไม่ทันโดขึ้นไม่ทัน
โดขึ้นไม่ทันโดขึ้นไม่ทัน
โอ้
นี่มันคือและนี่คือสิทธิพิเศษของกาลีน้องชายเราจะไม่ตาย
เอาไงดีวะพี่
พันกันพันพันสองรอบเอง
โอ้เสียดายอ่ะ
ทำไมวะทำไมไม่ตายอ่ะ
สิทธิพิเศษของกาลี
กดพลาดไปโดนไม่ได้เลยเว้ย
ใช่มึงเอาออกไปเลย เอาออกจากคุณเลย
อะไรสแตนเฟดเหรอ
ใช่ใช่ Stand of Fate ต้องเอาออกไปเลย